สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับรายการสวัสดีสาระวิทย์ครับ รายการที่จะได้นำท่านผู้ชมไปพบกับนิทรรศการดีๆนะครับ ด้านงานวิจัยเด่นๆนะครับ วันนี้เนี่ยเรามากันในงานของ NSTDA Investor Day นะครับ ซึ่งจัดกันที่ห้องบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ชั้น ยี่สิบสอง ของ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ภายในงานนี้เนี่ยก็จะเป็นการบรรยายนะครับ การแสดงเทศกาลในเรื่องของงานวิจัยของสวทชนะครับ ที่จะเป็นงานวิจัยเด่น แล้วก็มีศักยภาพในการที่จะนำออกไปสู่ทางด้านธุรกิจนะครับ ซึ่งก็จะมีจัดให้นักธุรกิจเนี่ยได้มาเจรจากันด้วย แล้วก็ภายในงานนี้เนี่ยก็จะมีงานวิจัยเด่นที่นำมาทั้งเป็นงานวิจัยของสวทช แล้วก็เครือข่ายที่ร่วมงานวิจัยกันนะครับ มีอยู่ด้วยกันงานวิจัยเด่นก็จะมีอยู่ ห้า ผลงาน แล้วก็จะมีของเครือข่ายอีก สี่ ผลงานนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ศักยภาพของงานวิจัยที่พร้อมที่จะออกสู่ทางด้านธุรกิจเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ภายในงานข้างในกันครับ
I woke up late again this morning. It's just another morning lying there for me.
ตอนนี้เราก็มาอยู่
In your mind, you're always running.
ภายในงานแล้วนะครับซึ่งมีการจัดนิทรรศการภายในห้องนี้นะครับ ดังที่กล่าวแล้วนะครับว่างานวิจัยปีนี้เนี่ยจะ นำไปสู่ทางด้านธุรกิจอะไร มีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจภายใต้นักวิจัยคิด นักธุรกิจลงทุน หมุนเศรษฐกิจไทยสู่ เอ อี ซี นะครับ เดี๋ยวชิ้นแรกเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับเรามาถึงบูธแรกกันนะครับ ซึ่งเป็นงานวิจัยชิ้นแรกต้องบอกว่าผมว่าฮอตไม่เบาเลยนะครับ นั่นก็คือ งานวิจัยของที่เป็นนวัตกรรมใหม่ว่าแผ่นแปะสิว Q Acne นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับนักวิจัยแล้วนะครับ คือคุณสุวิมลสุรัศโมนะครับ เป็นนักวิจัยที่ทำไอ้แผ่นแปะสิวเนี่ยนะครับ จากเปลือกมังคุดจะเป็นนักวิจัยจากนาโนเทคครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอยากจะให้ คุณสุวิมลได้แนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวแผ่นแปะสิว Q Acne นะคะ เราใช้เทคโนโลยีการผลิตเส้นใยโดยใช้ไฟฟ้าสถิตอะค่ะ
ครับ
โดยแผ่นแปะของเราเนี่ยทำขึ้นมาเป็น สาม ชั้นนะคะ
ครับ
ชั้น ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นชั้นกาวค่ะ ส่วนชั้นที่สองเนี่ยเป็นชั้นที่เราใส่ตัวสารสำคัญลงไป ในโมเดลนี้เราใช้สารสกัดจากเปลือกมังคุดอะค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าสารสกัดจากเปลือกมังคุดเนี่ยมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวค่ะแล้วก็สามารถบรรเทาอาการอักเสบได้เป็นอย่างดีค่ะ
ครับ
ส่วนชั้นที่สามเนี่ยเราทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับทางด้านการตลาดอะค่ะ ก็คือเราสามารถปรับเฉดสีให้เหมาะกับสีผิวของแต่ละบุคคลได้ค่ะ
ชั้นที่สามนี่คือชั้นบนสุด
ใช่ค่ะ ชั้นบนสุดค่ะใช่
อ่า เพราะฉะนั้นชั้นกลางก็จะเป็นชั้นที่เก็บสำคัญแหละในการสารสกัดครับ
ชั้นปลดกักเก็บสารสำคัญใช่ค่ะใช่
ตอนนี้การใช้งานทำไงบ้างครับ
การใช้งานของเราเนี่ยเนื่องจากเป็นแผ่นแปะที่มีขนาดค่อนข้างบางแค่สองไมครอนเมตรนะคะเราก็สามารถแปะลงไปที่ตัวผิวได้เลยแค่กดเบาๆค่ะเดี๋ยวลองแปะที่ตัวข้างหลังมือได้เลยค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
เนี่ยค่ะแค่กดเบาๆอะค่ะ
อ๋อแค่นี้นะครับ
ก็จะอยู่ตัวที่แปะ ค่ะใช
เอ่่อ แล้วยังไงครับ พอแปะไปปั๊บเนี่ย สารนี้เขาค่อยๆปล่อยออกมาเองหรือไงครับ
ค่ะ ด้วยเทคโนโลยีคือเรากักเก็บสารสำคัญไว้ตัวในตัวโพลิเมอร์ค่ะเพราะฉะนั้นสารก็จะค่อยๆปลดปล่อยออกมาในระยะเวลาถึงแปดชั่วโมงค่ะ
ครับ แปดชั่วโมง
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็เราเรียกว่าติดกัน
ใช่ค่ะ
กลางคืนก็ได้เก็บไว้แต่เราเช้าค่อยเอาออก
กลางคืนได้ค่ะหรือจะเป็นตอนเช้าก็ได้หรือตอนเช้าเนี่ยเราอาจจะเป็นสิวแปะไว้ที่หน้าค่ะเราสามารถเมคอัพได้มันก็จะกลืนกับสีผิวของเราค่ะแล้วแผ่นแปะเนี่ยก็คือไม่อับชื้นค่ะอากาศสามารถระบายได้ดีค่ะ
ครับ อ๋อ แล้วต้องใช้หลายแผ่นไหมครับ
ใช่
เท่าที่ประสิทธิภาพใช้ดูเนี่ย
อ่า อ๋อแค่ หนึ่งถึงสอง วันนะคะสิวก็สามารถยุบได้เลยค่ะ
แล้วโอ้โห
ค่ะความอักเสบความเจ็บอะไรเงี้ยก็จะหายค่ะแล้วเราก็สามารถบดบังรอยแดงของสิวนั้นได้ด้วยค่ะ
น่าสนใจ ครับ เรียกว่างานวิจัยนี้ตรงนี้พร้อมแล้วในการที่จะทำในเชิงธุรกิจ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะตอนนี้คือทุกอย่างพร้อมหมดแล้วค่ะสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับภาคอุตสาหกรรมได้เลยค่ะ
ซึ่ง ครับ อ๋อ มาในงานนี้เราก็พยายามจะหาภาคอุตสาหกรรมผู้ประกอบการนะครับที่ต้องการอยากจะมาร่วมเป็นพันธมิตรแล้วก็นำตรงนี้ไปผลิตเผยแพร่ขายเป็นผลิตภัณฑ์ในอนาคต
ค่ะ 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 ได้เลยค่ะ
น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
แผ่นแปะสิว คิว
แอคเน่ค่ะ
แอคเน่นี่โอเคครับ
<laughs>
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมอยู่ตรงบูธซึ่งเป็นหนึ่งในห้าผลงานดีเด่นนะครับ ที่จะออกสู่ด้านธุรกิจแล้ว นั่นก็คือตัวเร่งปฏิกิริยาไบโอดีเซลนะครับ จากเปลือกไข่หรือว่า Eco Crustal นะครับ จากเปลือกไข่ที่เราทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ มาในวันนี้เนี่ยงานวิจัยสามารถที่จะนำเปลือกไข่อันนี้นะครับ ไปใช้ประโยชน์ได้แล้วครับ ในการที่จะผลิตไบโอดีเซลนะครับ โดยทำเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาไปแทนของเก่านะครับและวันนี้ผมยืนอยู่ข้างทีมในวิจัยในอันนี้นะครับ ก็คือคุณนาวินวิริยะเอี่ยมพิกุลนะครับ ซึ่งเป็นนักวิจัยในการที่จะทำเปลือกไข่นี้ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับนักวิจัยครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
เอ่ออยากให้ช่วยแนะนำอันนี้หน่อยครับ งานวิจัยเปลือกไข่นี้
ครับ ก็คือเราทำการเปลี่ยน
ครับ
เปลือกไข่นะครับ ก็คือจากเปลือกไข่ธรรมดา เราทำการผ่านกระบวนการทางความร้อน
ครับ
ทำให้เปลือกไข่เนี่ยเปลี่ยนสภาพกลายเป็นผงสีขาวซึ่งพื้นผิวของมันก็จะมีความเป็นด่างสูง
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะเหมาะสมในการเอาไปใช้ในการเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในกระบวนการผลิตไบโอดีเซลได้ครับ
ซึ่งจากของเดิมเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้ที่ทำทำใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือเปลือกไข่
อันนี้คือเปลือกไข่พอผ่าน
ครับ
process กระบวนการทางความร้อนมันจะค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นผงสีขาว
ทำ ครับ อ๋อเราเราให้ความร้อนเข้าไป
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้นะฮะ
ใช่ครับ ก็กลายเป็นผงสีขาวไม่ต้องครับ
ต้องต้องบดหรือต้องอะไรหรือเปล่าครับไม่ต้องเลย
พอพอเปลี่ยนเสร็จมันจะเปราะแล้วก็กลายเป็นผงด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว
อ๋อให้ความร้อนสูงไหมครับ
ก็พอสมควรครับ
ครับอืมแล้วได้อันนี้อันนี้นำไปใช้ได้เลย
ครับ อันนี้นำไปใช้ได้เลย
อ่าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่
ครับเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
ครับ แล้วอันนี้
ครับ ก็
นี่เป็นตัวอย่างของที่ทำไบโอดีเซลมา
อันนี้ก็คือน้ำมันไบโอดีเซลที่ได้ครับ
อ๋อ
คือซึ่งถ้าจะเทียบกับ
ครับ ของเดิม
ของเดิม
ครับ
ก็คือจาก process ของเดิมนะครับ
ครับ
ก็คือจะมี การเติมตัวเร่งปฏิกิริยาที่เป็นของเหลวเข้าไป
อันนี้กระบวนการเดิมครับ
ใช่ครับ
อืม
เราก็จะต้องมี process ในการ ล้างน้ำแล้วก็เอาน้ำเสียออก
ครับ
ก็คือจะเกิดน้ำเสียขึ้นในระบบด้วย
อ๋อครับ
ครับ กว่ากว่าจะได้ไบโอดีเซลออกมาครับ
ครับ
ซึ่งถ้าใช้ Eco Kettle
ครับ
ของเรานะครับ ก็คือ พอใช้ใส่ลงไปในถังผลิตแล้ว
ครับ
ก็คือ มันจะไม่เกิดน้ำเสีย เพราะว่ามันไม่ต้องใช้น้ำในการล้าง น้ำเสียก็จะไม่เกิดขึ้น
อ๋อ ข้อดีของมันก็คือไม่เกิดน้ำเสียนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วผลที่ได้อีกอันหนึ่งมี
แล้วก็ ผลที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือกลีเซอรินที่ได้จะมีความบริสุทธิ์สูงกว่า
อ่า ครับ
ครับ อันนี้ครับ
อ๋อนี่เปรียบเทียบกันใช่ไหมฮะ
ก็คือ ใช่ครับก็คืออันนี้จะเป็นของเดิมมันจะ
อันนี้จากของของเดิม ซึ่งเป็นกลีเซอรีนที่ไม่ค่อยบริสุทธิ์นะฮะ
ใช่ครับมันจะไม่ค่อยบริสุทธิ์จะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ แต่อันนี้ก็คือจะสูงกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อจะใส
ใช่ครับ
กว่าแล้วกลีเซอรีนอันนี้นำไปใช้ประโยชน์ต่อ
ใช่ครับ
ได้
ก็ตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าน่าจะเอาไปใช้ในเป็นพวกเครื่องสำอางหรือว่าครีมโลชั่นบำรุงผิวอะไรได้หรือเปล่า ครับ
อ๋อครับอืมก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่นำเอาจากเปลือกไข่นะครับเอามาใช้ประโยชน์แทนที่จะทิ้งไปนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมอันนี้ถือว่าช่วยลดต้นทุนหรือว่าเปลี่ยนจากเดิมเยอะไหมครับ
ใช่ครับก็ ลดต้นทุน อ่าที่คำนวณตอนนี้ก็คือลดจากเดิมประมาณลิตรละบาท
อ๋อ
เรื่องเพราะว่ามันเกี่ยวกับน้ำเสียที่ที่จะต้องมาใช้ในการล้างแล้วก็บำบัดน้ำเสียครับ
อ๋อ อืม
ครับ
ครับ
ก็ แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมแน่นอนเพราะว่าไม่เกิดน้ำเสีย
ครับ อ่าอันนี้เหมือนเป็น
ครับ
green product เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าได้ประโยชน์ทั้งมูลค่าเพิ่มด้วยแล้วก็รักษาเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็พร้อมที่จะ นำออกสู่ในการที่ทำเชิงธุรกิจแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับวันนี้ให้ข้อมูล
ครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับมาถึงผลิตภัณฑ์ตัวอย่างผลงานดีเด่นนะครับอันนี้เป็นตัวที่สามซึ่งเป็นผลงานของ ไบโอเทค นะครับนั่นก็คือชุดทดสอบออกซิเจนละลายน้ำแบบพกพานะครับหรือเรียกย่อๆว่าดูดีนะครับตามที่อันนี้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ข้างๆกับคุณวิรชัยนาสัมพันธ์นักศึกษาร่วมวิจัยอันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลตรงนี้กับเรานะครับ
คือขั้นแรกครับอย่างที่ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าชุดทดสอบนี้คือเราต้องการตรวจวิเคราะห์ปริมาณออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำนะครับแน่นอนครับว่าทำไมเราต้องตรวจออกซิเจน
ครับ ครับ
คนเราใช่ไหมครับหายใจก็ต้องใช้ออกซิเจนใช่ไหมครับสิ่งมีชีวิตในน้ำเหมือนกันครับเขาก็ต้องใช้ออกซิเจนในการดำรงชีวิตเหมือนกันครับ อ่านี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องตรวจออกซิเจนครับผมอ่าโดยชุดของเราเนี่ยก็จะมีน้ำยาง่ายๆสามขวดครับผมก็มีขวดที่หนึ่ง
ครับ
สอง สามผมขออนุญาตใช้อย่างนี้แล้วกันนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็ขั้นตอนทดสอบง่ายมากครับก็คือเราแค่หยดน้ำยาขวดที่หนึ่งที่สองที่สามลงไปนะครับผมซึ่งขวดเตรียมตัวอย่างของเราก็จะเป็นลักษณะขออนุญาตครับ
ครับ ครับ
หน้าตาประมาณอย่างนี้ครับผม
อ๋อครับ
ครับผม ครับน้ำยาก็จะถูกหยดลงไปในนี้ครับขั้นแรกเราต้องเตรียมน้ำยาในการทดสอบก่อน
อ๋อครับครับก็คือหยดน้ำยา
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
น้ำยาที่หนึ่ง สอง สามใช่ไหมครับลงไป
หยดลงไปในนี้
ใช่ครับผมน้ำยานี้ก็จะเป็นสีฟ้าครับผม
อ๋อ
ในขั้นแรกนะครับจากนั้นน้ำยาจากสีฟ้าเนี่ยมันจะก็จะเปลี่ยนเป็นสีใส
ครับ
อ่านั่นแหละหมายถึงว่าน้ำยาเราพร้อมที่จะทดสอบน้ำ
ก็คือเตรียมชุดทดสอบน้ำยาก่อน
วิเคราะห์ปริมาณใช่ ใช่ครับผม
หยดลงไปนี่เอ่อขวดละหยดหรือยังไงครับ
อ่าซึ่งขวดแรกนะครับเราใช้ประมาณสิบหยดครับ
สิบหยด
ขวดที่สองก็ประมาณสิบหยดครับผมขวดสุดท้ายก็สองหยดครับผมครับอันนี้คือเป็นสัดส่วนที่เราได้คำนวณมาอย่างเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ ครับ ครับ
จากนั้นก็เอาน้ำตัวอย่างเนี่ยหยดลงไปในน้ำยาที่เราเตรียมเมื่อสักครู่นะครับผมประมาณห้ามิลลิลิตรครับผม
อ๋อ ครับ
แล้วสีมันจะ จะกลับมาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมหรือตามเฉดสีที่แสดงในนี้ครับผม
ครับ
ถ้าสมมติว่าสีมันสีน้ำยาน้ำวิเคราะห์ที่เราทดสอบนะครับประมาณสีนี้นั่นแสดงว่ามีออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำประมาณหก พี พี เอ็ม ครับผมอันจะบอกถึงบ่งบอกถึงปริมาณของมันนะครับผม
อ๋อหกส่วนใน
หกส่วนในล้านส่วนครับผมใช่ครับเป็นเป็นหน่วยทางทางความเข้มข้นนะครับหน่วยหนึ่ง
ล้านส่วนครับ ครับ อันนี้ก็สะดวกก็คือพกพา
พกพาได้ง่ายครับผม
ในการที่ไปตรวจสอบตามแหล่งน้ำต่างๆได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
แหล่งน้ำหรืออาจจะดูแหล่งน้ำที่ปล่อยออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมมีไหม
ครับผม ครับผม
เออว่ามากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ
ครับผมถูกต้องครับ
ก็จะตรวจเฉพาะปริมาณออกซิเจนเท่านั้นอ่า
ออกซิเจนในน้ำครับผม
ก็เป็นตัวแล้วจุดจุดดีจุดเด่นถ้าเทียบกับของเดิมเป็นยังไงครับ
จุดเด่นหนึ่งง่ายแน่นอนครับสองราคาครับถูกครับผมถ้าเทียบกับสิ่งที่อยู่ในท้องตลาดทั่วๆไปสามครับ
ครับ อ๋อราคาถูก
ความปลอดภัยครับของผู้ใช้ครับเพราะว่าสารเคมีที่เราใช้เนี่ยมันมีพิษน้อย
ครับ
ถือว่าเป็นอันตรายต่อผู้ใช้น้อยมากครับผมครับผม
ครับ อืมแล้วก็
ไม่ต้องมีการคำนวณนะ
มัน อ่าไปคือจะถูกกว่าของเดิมนี่เยอะไหมครับประมาณถ้าเทียบเป็นเท่า
ครับผม ประมาณสามเท่าครับสามเท่าครับผม
สามเท่า อืมอย่างหยดปริมาณขนาดเนี้ยมันใช้ได้มากน้อยสักแค่ไหนนานขนาด
อ่าขออนุญาตในหนึ่งกล่องนี่ครับที่เราเตรียมมาในในชุดเซตหนึ่งครับใช้ประมาณห้าสิบครั้ง
ครับอ๋อนี่เป็นชุดเซ็ตเลยใช่ไหมครับ อ๋อห้าสิบครั้ง
ห้าสิบครั้งครับ
ขออนุญาตเปิดดูได้ไหมครับอันนี้
ครับเปิดข้างในครับ ครับผมในในชุดทดสอบของเราก็จะมีหน้าตาลักษณะอย่างนี้ครับผม
อ๋อนี่นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็น
ในนี้ก็จะเป็นขวดที่เราเนี่ยครับที่โชว์ขวดด้านในที่เราซีลมาไว้ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นขวดขวดทดสอบอ่าอ่า อ๋อเลยมีแผ่นตรวจสอบ
แล้วก็จะมีแผ่นทดสอบครับผม
ครับอันนี้
มีเข็มในการดูดน้ำตัวอย่างในการตรวจสอบน้ำตัวอย่างครับแล้วก็ม
อ๋อครับอ่าอันนี้สำคัญนี่น้ำยา
ีน้ำยาครับน้ำยาตัวสำคัญของเราเลยสามขวดครับผม
สามขวดนะครับที่บอกเข้าท่าอันนี้เป็นชุดสำเร็จ
ในนี้มันจะมีคู่มือด้วยครับคู่มือทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษสมมติว่า
วิธีการใช้
อ่าใช่สมมติว่าชาวต่างชาติต้องการอยากใช้ชุดทดสอบนี้เราก็มีคู่มือภาษาอังกฤษที่จะให้เขาอ่านได้อย่างดีครับผม
อ๋ออันนี้มีมีมีขวดอันนี้ให้สองขวด
ใช่ครับผมให้สองขวดครับผม
ครับ อ๋ออันนี้ก็คือพร้อมในการที่จะนำไปสู่เรียกว่าหาพันธมิตรหรือผู้ประผู้
ผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการในการที่จะไปทำเผยแพร่
ใช่ ครับผม
ขายนะ
ครับ
เอ๊ะถ้าเกิดว่าพูดถึงออกมาเนี่ยมันประมาณสักเท่าไหร่ฮะถ้าคิดว่า
ผมขออนุญาตตอบเป็นช่วงช่วงช่วงแล้วกันนะครับว่าอยู่ในช่วงประมาณ
อ่าอ่าอ่า ครับ
พันห้าร้อย ถึง สองพัน
อ่าก็คือช่วงนี้
ในช่วงราคานี้ใช่ครับผม
อืมเมื่อกี้บอกใช้ได้ประมาณสักกี่ครั้งนะฮะห้าสิบครั้ง
ห้าสิบครั้งครับต่อหนึ่งกล่องครับ
ครับโอ้น่าสนใจมากนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นชุดทดสอบนะครับในการที่จะตรวจสอบออกซิเจนละลายน้ำนะครับซึ่งเราก็จะทำให้สามารถเราทราบได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับภายในกี่นาทีนะ
สามนาทีเองครับ
สามนาทีเท่านั้นโอ้โห
ใช่ครับผม
สามนาทีนี่รู้เลยนะครับว่าแหล่งน้ำตรงนั้นเนี่ยนะครับมีปริมาณออกซิเจนมากน้อยสักแค่ไหนนะครับเป็นน้ำเสียหรือว่าน้ำที่เป็นออกซิเจนน้อยนี่ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อพืชต่อ
ใช่ครับ
สัตว์น้ำต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับวันนี้
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ